สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับรายการ Targa TV ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับตอนนี้อยู่กับรายการ Targa TV ครับเราอยู่กับน้องต้ากันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม เอ กา ดอท ไอ โอ นะครับ โอเคครับเรามาตั้งชื่อเลยนะครับตั้งชื่อแบบเกรียนๆกะเพราหมูไม่ใส่ไข่ไก่ไก่นะครับเฮ้ยกะเพราหมูไม่ใส่หมูกะเพรา หมู ไหนว่าสระอูหมูเอาอะไรเนี่ย ตั้งชื่อมั่วๆเลยฮะ โอเคครับตอนนี้เราลองเข้ามาสู่ในเกม ในตัวเกมกันแล้วนะครับ ก็ตัวเราชื่อ อะไรเนี่ย มีคนชื่อจูนนะฮะภาษาไทยโอเคครับ เราจะไม่พูดมากแล้ว ปึ๊บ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  เกมนี้ก็ให้กินจุดๆกันไปเรื่อยๆนะครับอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเยอะเยอะเยอะอย่างนี้ผมขอรับประทานได้ไหมครับ พี่เดียวพี่ อย่าเพิ่งรวมร่างกันไม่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 เอาอย่างนั้นนะไม่เออ sorry เฮ้ยมีคนค้างอ่ะอุ้ยเราจะไม่ด่าเราจะไม่พูดคำนี้นะ เพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สินของเรานะครับ อย่านะอ่า อย่ากินผมห้าห้าห้าบวกนะฮะมีคำว่า ห้าห้าห้าบวกนะฮะอย่ากินผม โอเค เราจะไม่ให้เสียเวลาเราจะรีบ กินกันเลย ไอ้นี่เข้ามาฟืบเรียบร้อย เงียบเงียบแต่ว่าไอ้นี่ไม่เคยเล่นชัวร์ครับ งับ เยี่ยม เย้ ช่วยด้วย หรือตัวเท่ากันนะเออตัวเท่ากันฮะโชคดี อะไรเนี่ยโอ้ย ตัวเท่ากันโชคดีกันนะครับโชคแต่ไปเลยครับ ตอนนี้เราก็ ไอ้นั่นไม่เคยเล่นชัวร์ฮะผมกันนะ ไม่เคยเล่นชัวร์เลยนะครับ คนไม่เคยเล่นมันก็จะเข้ามากันเลยใช่ไหมเราเวลามันเติบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้ววิ่งหนีกันเลย หนีกันนะครับหนีกันก่อน เออผมชอบเปิดเพลงใน YouTube นะเพราะว่า สวัสดีคนไทย แล้วก็จะ ไปชิดขอบความตรงนี้ฮะ เฮ้ยตายแน่นอนเลยว่ะ ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ เออ double very good เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจูนจูนเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนนะ เราเป็นเพื่อนกัน เยี่ยมโอ้ยไม่ใช่เพื่อนแล้ว แปว เราไม่ใช่เพื่อนกันออกไป ออกไปเราไม่ใช่เพื่อน อย่า ฟุบ ขึ้นมาฟุบฟุบ ชิบหายแล้วเราจะรวมร่างกันละ อุ้ยขอร้องอย่าอย่าเธอ I am a ขอร้อง you know มันเป็นคนจีนนี่หว่า โอเคครับ รอผมขอไปเปลี่ยนเพลงก่อนนะ ไม่ไหวจริงๆเฮ้ยใช่เพลงผิดเพลง ชิบหายโอ้ยเฮือทัน อ่าไอพวกข้างล่างแกเสร็จฉันแน่นอน แต่แต่ดอแต่ดาวแต่แต่ แต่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 โดโตแต่ตูด ชอบตูดเฮ้ยไม่ใช่ ก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะฮะเอ่อแม้แต่คนดูนั้นอาจจะติดตามผมน้อยก็ตามนะครับก็ ยังจะดูกันแค่สองสามสองสองหนึ่งสองสามคนนะครับก็ดีใจเกินแล้วนะครับ กดไลค์กันเยอะๆ subscribe กันเยอะๆผมก็ดีใจแล้วนะ ไม่ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณ สมาคม เอฟ เอฟ Furniture สวัสดีคนไทย โอเคตอนนี้เราก็จะเป็นท้องถิ่นคนตัวใหญ่แล้วนะครับ You I love you เฮ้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 ไม่ใช่แล้ว ทำไมมึงไม่แยกร่างกินมาเลยหรออย่างเงี้ย บอยบอย ไม่รู้เรื่องเว้ย นะครับแล้วก็กินไปเรื่อยๆเลยนะครับก่อนจะตัวเราจะ ใหญ่พอสมควรนะครับ เฮ้ย ต้องติดอันดับให้ได้ท่านผู้ชมต้องติดอันดับให้ได้อะ ถึงจะดูจะอาจจะมีคนดูผม น้อยนิดก็ตามนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามผม นะครับ ติดตามผมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับดีใจมากครับ ที่มีโอกาสได้ถึงวันข้างหน้านี้ต่อไปนะฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมเลย <coughs> อโอโอเอโอก็ผมนี่เล่นจนชินแล้วนะเอเอ็กซ์ดอทไอโอเนี่ยชินมาก ชินจนเซียนแล้วนะครับโอ้ยไอ้ข้างบนไอ้ข้างล่างแล้วไม่เซียนหรอกไปดีกว่านะเพื่อนนะ อย่ามายุ่งกันเลย อุ้ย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 เอาไงล่ะน้องเอาไงล่ะครับ You and pro I don't know I not pro นะ I not pro กินเลยเลยนะครับกับผมจะติดอันดับฮะ สวัสดี เป็นไรกันหรอ I am มาแจมด้วยได้ปะ ขอแจมด้วยดิ โอ้ยมีมีคนข้างล่าง ไข่ต้ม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  เฮ้ยเฮ้ย I love you อย่าไปยุ่งกับคนตัวใหญ่ๆนะครับ ใครอยากเล่นด้วยก็โทรมาได้หรือว่าเออเฮ้ยผมเล่นด้วยนะ ก็ต้องพิมพ์ไปว่า เอก้า ดอท ไอ โอ นะครับแล้วก็ผมไม่สามารถเปิดเน็ตในโทรศัพท์ได้เนื่องจากผมถ่ายอยู่ นะแล้วก็มันจะดึงเน็ตไปหมดเลยแล้วเอก้าจะเอโอจะไปทางซ้ายขวาซ้ายโดยอัตโนมัติเลยผมจะไม่บังคับเองได้นะฮะ ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลงคลิป Minecraft นะก็เหนื่อยๆนะไม่ไม่ค่อย มันเหนื่อยๆยังไงไม่รู้นะฮะคือชีวิตมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วเนาะ เอา เฮ้ยติดอันดับสิบเมื่อกี้เนี่ยครับท่านผู้ชมคงจะไม่เห็นหรอกเพราะว่า ผมถ่ายแค่นิดเดียวพอถ่ายกล้องแบบ เอช ดี นะ แล้วก็ไม่มีกล้องอะไรที่จะถ่ายได้แบบนี้อยู่แล้ว ก็คือเออ เอากล้องโทรศัพท์ตัวเองอะถ่ายอะ คืออย่างอื่นนี่ไม่มีแล้วอะครับ หายหายไปหมดแล้ว หายหมดแล้วอะครับ หายไปหมดเลยนะฮะเสียใจ <laughs> คือไม้นี่ก็ยังไม่มีครับจนจนนะ <laughs> เอาจริงๆดิ เอ้ยค้างเอาท่านผู้ชมค้าง โอ้จบโอ้จบเอาท่านผู้ชมครับ โอ้ยยังรอดครับโอ้โห โอ้ยรอดโอ้ ดีนะที่แกรอดถ้าแกไม่รอดแกตายแน่นอน ไม่ต้องห่วงหรอก <laughs> ฉันจะกอบกอบกู้สถิติสติ สถิตินี้ให้ได้ ครับพอมาปุ๊บ ตัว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  ตัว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  อาชเวฟสวัสดีครับ อืมออริจินมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยตอนนี้ได้จะติดอันดับสักที คลิปหน้าผมน่าจะลงเมื่อวานนี้แล้วล่ะครับแต่ มันไม่ได้มันเกินเวลานะ เฮ้สวัสดีเอมมิ่งสวัสดี ไอ อาร์ เอส เจอกันตลอดเลยนะเนี่ยเราอะฮะ เบเซ ตัวตัวต่อ โอเคไปละเราไม่ยุ่งแล้วเราอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นกะกอก็ได้นะครับ พวกนี้ใจร้ายใจดำ พวกนี้ใจร้ายใจดำ มือไปหมดแล้วติดเคาน์เตอร์เกิน <laughs> โอ้ยโอ้ยกลับกลับกลับ สวัสดีไทยสวัสดี นายจะตามฉันมาทำไมนั่นนะ ไอแอว่าจะไปฆ่าแกไง ไม่ดีนะค่ะฉันฉันพาไปหาผิดเลยนะ นายก็รู้นิสัยฉันดีอยู่แล้วนะ อืม โอ้ยกินไม่ได้ บอกแล้วว่านายกินไม่ได้แล้ว บอกตอนไหนฮะ เอาละครับสำหรับคลิป เอ็กซ์ ดอท ไอ โอ คลิปนี้นะต้องขอจบลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมกดไลค์และ subscribe กันด้วยล่ะ นะครับผมสวัสดีครับ